ขึ้นไป
โปรยทาน
นะครับเพื่อเป็นสมบัติของชาวตำบลขามสมบูรณ์ของเรา
เท่าไรแม่เงินโปรยทานวันนี้ใช้
นะครับไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเป็นเจ้าของนะครับก็ทุกท่าน
ไม่นับจำนวน แต่จะ
เป็นเจ้าของรถนะครับมีอะไรก็มาร่วมด้วยช่วยกัน
เต็มหาบเลยนะนี่ สองหาบนะแม่
มาร่วมใช้ประโยชน์ร่วมกัน
เห็นแล้วสองหาบเห็นแล้วแม่
นะครับลำดับจากนี้ไปนะครับทางเจ้าภาพ
เต็มเลยนะครับนี่ สาธุโอ้หลานเนี่ย
ก็นำโดย คุณพ่อสัมพันธ์คุณแม่มานะมะปะโมและก็ครอบครัว
นักไงนักเงิน
ของท่านนะครับ
สาธุสาธุ
ดนตรีสักหน่อยไปเลยดนตรีตั้งสักหน่อยไปเลย
ลองยาวเลยจ้ะ
ดนตรีสักหน่อยมหากุศล อันยิ่งใหญ่ไพศาล
สองหามนะครับโปรยทานสองหาม
นะครับหลังจากทำบุญ ถวายพระทหาร
มาด้วยใครอยากได้
และจตุปัจจัยพระเดชพระคุณท่านเรียบร้อยแล้วก็จะได้ โปรยทานนะครับทำบุญแล้วก็ต้องให้ทาน นะครับ จะได้มีพระอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ นะครับขอพระอานิสงส์เหล่านี้ที่ท่านได้กระทำในวันนี้ นะครับก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลและโลกนี้ นะครับจงอำนวยผลดลบันดาลนะครับให้แก่
สองหาบเลยตีนะครับ
คณะเจ้าภาพและก็ปู่ย่าตายายท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ
แม่มานะประโมนะครับหาบโปรยทานนะครับ
ทุกท่าน ครับจงประสบแต่จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการก็คืออายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกประการ นะครับทางท่านเจ้าภาพก็จะขึ้นกระเช้า นะครับ กระเช้าของรถ องค์การบริหารส่วนตำบลขามสมบูรณ์เป็นรถน้ำ นะครับใช้ได้ สารพัดนึก นะครับเป็นอเนกประสงค์
เราจะมาขึ้นกระเช้านะครับ
นะครับไม่ว่าต้นไม้ที่จะรกร้าง เกะกะ ทางถนนหนทางก็สามารถ
ดูแบงค์ครับมีแดงๆเยอะเลย
ใช้รถคันนี้ได้ นะครับไม่ว่า
เดี๋ยวจะดูทะเบียนรถกันนะครับ
น้ำไม่มีใช้หรือถนนเปื้อนฝุ่นก็สามารถใช้ได้ นะครับอเนกประสงค์จริงๆนะครับสายไฟไฟดับไฟไม่ติดนะครับหลอดไฟเสีย ก็สามารถใช้ได้ นะครับวันนี้ท่านก็ มีโอกาสมาบริการ คณะเจ้าภาพนะครับซึ่งคุณแม่ มานะมะปะโมนะครับ จะได้ทำพิธีโปรยทาน ให้แก่ปู่ย่าตายาย ทุกท่านนะครับที่ได้มา ร่วม ทำบุญตักบาตรในวันนี้ นะครับสำหรับวันนี้นะครับพิธีการ หลังจากโปรยทานแล้ว ทางคณะเจ้าภาพ และคณะกรรมการเจ้าหน้าที่วัดบ้านหินฟันของเราก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่าน นะครับได้ร่วมรับประทานอาหาร นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็จะเข้าสู่พิธี
รถมานักข่าว
ทางศาสนานะครับจะได้ฟังเทศน์อานิสงส์ร่วมกัน เริ่มแล้ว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  อ้าวมีไวใจถึงซื้อได้นะครับขอให้โชคดีทุกคน เพราะ แล้วก็ขอบคุณ
อ๋อโยนแล้วครับ FC
สายทานแห่งศรัทธา
โยนแล้วครับโปรยทานแล้วครับ
นะครับ ซึ่ง เกิดขึ้นจากครอบครัวมะปะโม
โอ้โห
โดยคุณพ่อสมพันธ์ คุณแม่มนะมะปะโม
โยนแล้วครับ FC โปรยทานนะครับแบงค์ร้อยเยอะเลยเนี่ย
แล้วก็คุณรัตนา การสีพัฒน์
ถ้าโยน
คุณอารัน
ทำมาถึงแอดก็ต้องเก็บเหมือนกันเลย FC เลย
คุณอแมนดาคุณลอสัน
รู้จะมาถึงหรือเปล่า
คุณจารุณีมะปะโม คุณธีรวัฒน์ คุณวรางคณา
โอ้
คุณธีรกุล มะปะโม เป็นเจ้าภาพสร้างกุฏิถวายอุทิศให้คุณพ่อเทคุณแม่แก้วคุณหมอยาคุณพ่อป้อมคุณแม่เปลี่ยน
โปรยทาน แบงค์ร้อยเยอะเลยครับ FC มีแต่แบงค์ร้อยเยอะ
มาเป็นดวงจิต นะครับวันนี้ได้มีโอกาสมาทำบุญและก็ให้ทานสวัสดีครับท่านกำนันประเสริฐต้นละไม นะครับ
ทานแบงค์ร้อยนะครับ ดูการโปรยทานนะครับ
ครับ
ทำกุฏิถวายพระนะครับเป็น
การเทศมาจากวัดบางโคงเสียวขอเชิญมาด้านหน้าเลยครับกองอำนวยการ
ทำกุฏิถวายพระ
นะครับ ขอบคุณคุณพ่อมาลานะครับ
น่าจะ
ขอบคุณมาลา
3 ล้านกว่าเลย FC แล้วก็โปรยทานหลายน่าจะหลายนะครับสองหาบเต็มๆนะครับ
เอามาด้านหน้าเลยครับการเทศ เอามาที่ประรำพิธี นี่นะครับด้านหน้าเลย
แอดมินไม่ถ่ายภาพไม่อะไรเลยครับ
เชิญครับมาด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลย เอามาตั้งไว้ตรงนี้ โอ้สวัสดีนมัสการนมัสการ
เอาเลยครับ
โอ้มาแล้วโอ้นะครับ
เก็บเลย
นี่เอาผู้ใหญ่จัดมาเลยนะ
เอาข้างในนะ
กันที่บ้านโคงเสียววัดบ้านโคงเสียว
เอาข้างในเลย
นี่ พระมาดังหาก ให้ใครไปเลยเนี่ย ให้กันไปเลยเนาะ เอาไม่เป็นไรครับยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีมงานไม่มีใครถ่ายแล้วครับเก็บรอทานอย่างเดียว FC นะครับอ่ะ
เอาอยู่ก่อนอยู่ก่อนเดี๋ยว รถรับด้วยครับเด้อ
ไม่รู้ได้คนละเท่าไหร่นะครับ
หลวงพ่อสวด
สองหาบน่าจะหมดหรือยังโอ้ได้เยอะไหมครับเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวแยง
โอ้ อันนี้แบงค์20แบงค์ร้อยไม่ได้เลยป่ะ
แบงค์ร้อยมาไม่ถึงเลยอ่ะ
ไม่ทันเขา <laughs> แบงค์ร้อยไม่ทันครับ
ครับต่อไปนี้ก็ขอเชิญให้ท่านผู้ใหญ่มะลินะครับ
โอ้ได้แบงค์ร้อยไม่มี โอ้ไม่ได้เลย
ได้กล่าวขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาร่วมทำบุญวันนี้เชิญครับ
โอ้ แบงค์ร้อยไปทางนู้นหมด
ค่ะกราบนมัสการพระคุณเจ้า ทุกรูปนะคะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย
โอ้เลข
บ้านโนนสีฟันแล้วก็บ้านใกล้เรือนเคียงนะคะ
อีเดอร์ FC นะครับเลข 64124นะครับ
กราบ
4124นะครับเลขนะครับ
ขอบคุณคุณครอบครัวคุณพ่อสัมพันธ์
เลขมงคลวันนี้นะ 4124นะครับ
คุณแม่โนมะประโมนะคะแล้วก็
4124นะครับเลข
บุตรธิดาลูกหลานท่านเป็นอย่างสูงนะคะ
FC ดูนะครับเลขทะเบียนรถวันนี้นะครับ 4124
ซึ่ง ท่านเป็นเจ้าภาพนะคะที่มีจิตศรัทธาเป็นเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีท่านไม่ลืมบ้านเกิดตัวเอง
4124 เฮียเลขสวยไหม
แล้วท่านก็มี
นะ
จิตศรัทธานะคะ
เลขสวยไหมนี่มาดูหน่อย เลขเนี่ยสวยไหมเนี่ย
บริจาคนะคะเงินไม่ว่าจะเป็นทางโรงเรียนมะขาม
เลขสวยไหมครับเนี่ย สวยไหมครับ
นะคะโรงเรียนมะขาม
สวย
10,000 บาทแล้วก็โรงเรียน
4124สวยเนาะ โอ้โหแจ๋วเลยครับอ่ะ
ปริยัติ 10,000 บาท
น่าจะมานะเลขโปรยเงิน
วัดบ้านโนนสีฟัน
ล้าน
มาแน่นอนเลยครับ
อันนี้
มาแน่นอนเลย
เยอะมากนะคะเยอะมากของวัดบ้านโนนสีฟันแล้วก็วัดมะขามอีก
อย่าลืมซื้อนะครับ จะได้รวยๆด้วยกันทำบุญร่วมกัน
10,000 บาทนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุ
โปรยทานสองหาบนะ
กับครอบครัวคุณพ่อสัมพันธ์คุณแม่
โปรย ทานสองหาบ
มานะมาประโมนะคะก็ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่สากลโลก
ก็เป็นสี่พอดีละ 24นะ สองหาบ
ครับ
นี้นะคะ
สี่
รวยๆนะครับอย่าลืม
จง
สอง
ซื้อนะครับ
ปกปักรักษาคุ้มครองครอบครัวของคุณพ่อสัมพันธ์คุณแม่โน
หาบสี่ตะกร้าเนาะ
นะคะมะประโม
ทักทายเฮียด้วยสวัสดีครับเฮียเป็นไงบ้างมาร่วมงานนี้
นะคะ ท่านทำ บุญแล้วก็ขอให้ท่านได้กลับคืน
ปกตินี่สร้างเร็วมากเนาะ
ครับใช้เวลา 3 เดือนกว่า
ไปเป็นร้อยเท่าพันเท่า
ซ้ำ
นะคะเพราะว่าท่าน
3 เดือนครับ
เป็น
ใช่ครับ
คนสายบุญมากนะ
ใช้ประมาณมูลค่าเท่าไหร่เฮียปกติ
ได้ค่ะได้ค่ะผอ. นะคะ
อะไรฮะ
แล้วท่านก็มีจิตศรัทธานะคะ
มูลค่าเท่าไหร่สร้างกุฏิครับ งบประมาณเท่าไหร่ครับ
บริจาคข้าวสารไม่ว่าจะเป็นผ้าห่มนะคะให้
ตีประมาณ 300,000 เนาะ
ทางชาวบ้านนะคะชาวบ้านโนนสีฟันเราทุกครัวเรือนนะคะทุกครัวเรือน
1,200,102 บาท
ครับ
เนาะ 12เนาะ
นะคะนี่เขาเรียกว่าเศรษฐีใจบุญนายทุนใจดีจริงๆนะคะท่านไม่ลืมบ้านเกิดท่านก็มีอยู่มีกินร่ำรวยนะคะ
2 ล้าน
พี่น้องทุกท่านนะคะที่มาร่วมในงานวันนี้ท่านยังไม่ได้กินข้าวนะคะ
1,280,98,112 บาท 1112
14 12ไล่เคียงกันนะ
เรียนเชิญ บนศาลานะคะ
ไล่เคียงกัน
มีอาหารไว้ต้อนรับ
เฮียมีเลข
นะคะเยอะแยะกินเลยค่ะ
ครับผมครับ
เฮียมีเลขชอบไหมงวดนี้มีชอบยัง
ขึ้น เดี๋ยว พี่น้องนะคะเชิญ
มีครับ
ผู้มีเกียรติทุกท่านขึ้นไปรับประทานอาหารที่
ชอบตัวไหนครับขอหน่อยครับ
112
บนศาลาบ้าน
112
วัดบ้านเรานะคะ
ซื้อไว้แล้วครับ
ซื้อไว้แล้ว
แล้วก็
35 ใบ
ลำดับต่อจากนี้ไปนะคะก็จะเป็นการ
35 ใบโอ้
แจกผ้าห่มให้ยัง
สาธุ
ครับ
กับพี่น้องชาวบ้านโนนสีฟันทุกครัวเรือนนะคะทุกครัวเรือน
สายบุญนะครับเฮียนุ้ยนะครับ เอาโอเคขอบคุณเฮียมากครับผมสาธุ
ครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ขอบคุณค่ะผอ.ท่านสองโรงเรียน
นี่ทุกท่านวันนี้เดินทางมาจะมาดูกุฏิ
ภาพ แสดงความยินดีกับ เศรษฐีใจบุญ
แม่มานะปะโมนะครับสร้างถวาย
ในทุนใจดีที่มาสนับสนุนทางวัดของเรา
พระสงฆ์วัด
ทุกท่านทุกคน
โนนสีฟันนะครับอำเภอ
ครับตอนนี้ก็จะ
คงนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูว่า
ขออาราธนานิมนต์พระคุณเจ้า
กุฏิของท่านจะสวยงามขนาดไหนนะครับเราไปดูกันครับ
พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอนะครับ
เดี๋ยวเราเดินดูก่อนครับนี่กุฏินะครับทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปนะครับ FC
ขอเชิญพี่น้องมา ฟังพระเดชพระคุณท่านแสดงอานิสงส์
ครับ
ครับ
นี่มาเจอแล้วโอ้นี่คุณแม่นะเป็นเจ้าภาพหลักที่สร้างกุฏิ
ขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะชาวพญานาคและหลายๆช่องเนาะจะเอ่ยก็เอ่ยไม่ค่อยถูก
โอ้ร่มรื่นแม่สวัสดีครับ จ้าสวัสดีครับแม่วันนี้ดีใจนะครับที่แม่ได้ทำ กุฏิหลังสวยงามมากนะครับ
จ้ะ
ถวายพระพุทธเป็นกุฏิเรียกกุฏิอะไรแม่นี่กุฏิ
ติเรียนรับรอง
อ๋อของ
ให้พระสงฆ์เนาะของ
อ๋อ
อะไรนะ
ครับวันนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญปู่ย่าตา
ไม่เจตนาทำให้ใครครับแม่นี่
ทำให้
ยายพุทธศาสนิกชน
อาจารย์
พระ
ก็ดี ทั้งหลายนะครับได้มาร่วมรับฟัง
ที่จะมาจากอินเดียน่ะ
อ๋อ
ดูชื่ออะไร
เทศนาอานิสงส์
จำไม่ได้
นะครับในเรื่องการทำบุญ
ที่จะมาจากอินเดีย
จ้ะ
ถวายกุฏิ นะครับวันนี้
หลวงพ่ออะไรเงี้ยพระอาจารย์
บัดนี้ได้เวลา
ที่จะมาจากอินเดียน่ะ
พระธรรมโพธิวงศ์
เป็นมงคลยิ่งก็ขอเรียนเชิญคุณพ่อ
โอ้พระธรรมโพธิวงศ์อ๋อ
ไทยพุทธคยาอินเดียจ้ะ
สง นะครับแซ่ตัน
พระธรรมโพธิวงศ์
นะครับซึ่งเป็น เจ้าภาพ
คือเจตนาของแม่จะทำกุฏิ
เทศมหาชาติ
ถวายพระ
ท่านหนึ่งนะครับก็ขอเชิญจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระ
ใช้เวลา 6 เดือนกี่เดือนนะแม่นี่เร็วมาก
5 เดือนนะ5
รัตนตรัย
5 เดือน
เดือน
เรียนเชิญครับ
6 เดือนเนาะ วันนี้ก็ทำพิธี
ทำพิธีทำละฉลอง
ฉลองถวาย ฉลองเลยใช่ไหม
สบายได้ฉลองด้วยจ้ะ
อ๋อฉลองด้วยถวายด้วยแล้วก็ มีการโปรยทาน
จ้ะ
ทำบุญนิมนต์พระมากี่รูปบ่เมื่อกี้นี่เยอะ
20 รูปจ้ะ
20 รูปอ๋อ
ขณะที่ ท่านประธานในพิธีได้จุดเทียนจุดธูป
นี่คือแม่ มานะปะโมนะครับนอกจากสายบุญ
เพื่อบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานผู้ใหญ่
เดินสายรวมผู้สวงเดินสายทำบุญแถวจังหวัดสุรินทร์ก็ไปนะครับ
จ้ะ
ต้อง
จ้ะ
หลายๆคนท่านอาจจะเห็น
พนมมือขึ้น
แม่
นะ
เหนือพระอกเล็กน้อย
ก็ ดีใจที่มา
นะครับสำรวมกายวาจาสงบนิ่งเพื่อเคารพในพระรัตนตรัยครับ
คน ทุกคนมองอาจจะมองว่ารวยแต่จริงๆน่ะไม่ก็เท่าเทียมกันหมดเนาะแต่ อยู่ที่ด้านจิตใจของคนเราจะคิดแบบพอเพียง
เทียน พอถึงไปนั่ง
หรือแยกแยะยังไงเนาะ
โต๊ะอยู่เด้อ
นี่ก็ถือว่าบั้นปลายชีวิตก็ได้
จะพอดู
แล้วขออนุญาตนิดนึง
มีความสำเร็จ
ให้พอทุกท่านนั่งได้
จะพออะไรอาจารย์
ด้านชีวิต